แกมาเร็วมาเล่นบอล อีกแล้ว
อืมจบแล้วไอ้เหี้ยเปิดเปิดตัวรายการแล้วพอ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  ปรับพอ ปรับเปิดรายการแค่นั้นแหละ
โอเคอยู่ในเกมกันแล้วออกของไงวะตัวนี้ไม่เคยเล่นนะครับผม
กลางกลาง กลางกลางกลาง
สั่งแรดแรมเพจให้กระทืบพื้นจะส่งผลในความเร็วในการเคลื่อนที่ลด สามสิบห้า แก่ศัตรูที่อยู่รอบข้าง เมื่อใช้
เอาภาพสามมาภาพสามเอาภาพสามเอาภาพสาม
โอเคครับซึ่งความเร็วในการเคลื่อนจะเพิ่มขึ้นทุก ทุกๆวินาทีเมื่อใกล้ถึงเป้าหมายจะจะโผล่เข้ามาศัตรูจัดการ
มาวิ่งแข่งกันมาอ่านมาวิ่งแข่งมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
ช่างแม่งเถอะ
มาอยู่ตรงนี้มาวิ่งแข่งกัน
ผมมีแรดนะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ พร้อมยัง
ไปละ
อยู่พุ่ง
พร้อมยังบัวนับบัวนับให้บัวนับให้บัวนับ
สองสามไปแล้ว
เจอแรด
ผมกลาง
ไปแล้วแรด แรดเช้ากว่ามาโมยแรด แรด
เดี๋ยวมาดูแรกแข่งกัน
แรดเอาเอาเอาเขาเกี่ยวตูดหมานั่นน่ะเงียบเงียบเงียบ
ชนะ
มีเหี้ยเล่นเลยใช่ไหม
ใช้ลากฮีโร่เป็นเวลา สองจุดห้า วิเป้าหมายจะถูกสร้างความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคถือว่าลากกลับไป ไม่เคยเล่นแรมเพจอะเพื่อนเราเล่นไม่เป็น
อ่านเถอะอ่านอันติด้วยอ่านอ่านอันติจากเบอร์เซอร์เกอร์ไม่ก็แบทฮันเตอร์อ่ะเชื่อกูดิ
มา อันมาใครวิ่งใครวิ่งถึงทีโร่แรกก่อนชนะมาเร็วอัน
ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าผมผมเนี่ยผมมาติใช่ป่ะแล้วแบบกดบิงอ่ะศัตรูจะไปตามป่ะ
ไม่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 
ไม่ อันตีเลย
อะ อะไรอะไรวิเลนวิเลนเราเคยทำมาหมดแล้วไอ้เหี้ยกูรู้ดีเป็นยังไง
<laughs> เกมนี้ออกหัวเขียวออก บี เค บี เลยอ่ะไอออก บี เค บี ก่อนดีกว่าออกดาบสามสีด้วยออกบิงอะไรก็ว่าไป ลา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 
เกมนี้ก็อาจจะลงเฟิร์สก็ได้เหี้ยมันเกมไม่เคยเล่นกลางเลยสัส
แรมเพจกรึบกรึบกรึบ
ทารอกลางด้วย บัตรด้วย
บลัดฮันเตอร์
กรึบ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  เราไม่คิดนะว่านายจะขี่แรดได้นอนแลคโต นอนแลคโต แบ็กสมิธมาล่างวอสเกอร์มาล่าง
ทีมมาก
แลคโต แลคโต
โอ้เอาน้องจะกองโหดโหดบิดอะเอาจะกองโหด
แลคโต แลคโต เหรอเพื่อน เอา แลคโต แบ็กสมิธ
ตัวลา
โอ้ง้างง้างง้าง ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลอู้ไงอ่ะกระเด็นกลับไปเด้โด ให้มันรู้สมั่งว่าไผ่เป็นไผ่เอ้า
หนึ่งกับโฟที
หนีหนีกูทำไม ฮะหนีผมทำไมกันฮะผมผมมีพิษมีภัยขนาดนั้นเลยเหรอ ครับเออ อ้าว โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้ามันมาแล้วว้าว น่ากลัวจุง น่ากลัวจุงนะครับผม สักพักอ้าวอ้าวมาริเคนกับมาริเคนกับบัตฮันเตอร์บวกกันแล้วครับมาริเคนกับบัตฮันเตอร์บวกกันแล้ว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 เอาไงเอาไงเอาไง หวัดดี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 
เราก็นึกว่ากล้า
เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง ยา มานี่ อ๋อเฮ้ยทำไมกู โอสเกอร์ปิ้ว ปิ้ว skill สองทำอะไรได้วะ
ทำให้ศัตรูที่ตามเราวิ่งช้า มันเป็นเชิงกระทืบอะกระทืบเท้าอะ
ปิ้ว อู้ โอ้โอ้โดนแล้วโดนแล้ว ไม่เอากลับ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 ดีกว่า
บัตรแม่งมี skill แดกเลือดว่ะ
อ่านระวัง
โอเค
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
อู้ อู้ อ๋อ เออ เออ ช่วยด้วยฟิลเออ เออ เดี๋ยวแดกกูหรอก นะครับผมเอาเกาะกันเวทมันด้วยนะ
ผมมีมาผมฆ่าได้สองเลยเมื่อกี้
กระดึบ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 นอแรกนอแรกโต New Generation กระดับกระดึบกระดึบดูดูดูมันฮึบแรดมันขี่ยากขนาดนั้นเลยเหรอแรมเพจฮะ แรดมันขี่ยากขนาดนั้นเลยเหรอ กระดึบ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 มันเริ่มทำจังหวะเร็วแล้วครับผมเริ่มทำท่าหนอนเร็วนะครับกระดึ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 บ นั่น
โดนเก็บโดน
กระดึบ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 มาแกงล่างมาเลยเพื่อน
เวลหกแล้วนะจ๊ะ
โดนอ่ะข้างบนจะตายนะ
<laughs> ข้างบนเอ้าไม่ต้องหลักตายแล้ว
ตายนะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ใกล้จะตายตายแล้ว
บอกบอกว่าวัวกลางอ่ะ
เอาได้เลย
กระดึบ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 
เออบอกไปก่อน
เจอผมมาแล้วนะมาแล้วนะเมียนตีนะเมียนตีนะ
บอก
อ้าวอย่างนี้เลย นี่เนี่ย มีมีท่าสามนะโอ้มันเยอะกว่าเว้ยเฮ้ยมันเยอะกว่าทุบแม่ง นอแลคโต
แลคโตบาซิลัสแลคโตบาซิลัส
วู
แลคโต้ บาซิลัส
แลคโต
แลคโตบาซิลัส
โอ้แลคโตมันเอากูแล้วแลคโต
บาซิลัส
แลคโต
บาซิลัสกลับบ้านแล้วสัตว์บาซิลงบาซิลัสเฮียไม่เล่นแล้วสัตว์กลับบ้าน
แลคโต ถอยกลับไป อี น่ากลัว อีไปกลับไป เออโอ้เบอร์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 ไม่เอาหน่ะเบอร์ เบอร์
เดี๋ยว
ฟิวเว
ส้นตีน
ก็ตายหรอก
ลกลางฟิวเวลกลางมาก่อนเลย
โอ้ไม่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 เหรอ
ไม่เอาลงลงมาข้างล่าง
โอ้ไม่โอ้ไม่ใครก็ได้มาช่วยกูเท
รอเลย
เออเอาเด้เอาเด้ Take away take away take away take away คนละตัวคนละตัว take away นั่นมนั่นไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ
มาแล้ว
เนี่ย
เอ่อ engineer take away take away แดนตีแล้วเย้ ลากลับมา
เห็นตรงไหนวิ่งใส่เลยเพื่อน
ได้เจอกัน
เห็นตรงไหนวิ่งใส่เลย
มึงมานี่อยู่ไหน อยู่ไหนนัตตี้โอ้ นัตตี้อยู่ไหนนัตตี้ นัตตี้ นัตตี้ ไป
ฟิวมันติดได้ปะ
ปิ้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยบัวปล่อยเลย
เออไอตัวนี้โอ้โหตาย
ไม่ติดได้
ไม
ฟิวตอนได้ปะ
่
ได้ปะ
ซาเลอร์เออน่าเก็บตกนะครับก็เลยมาเก็บตกนะครับ
อ่านตายว่ะไม่คุ้มไม่สัตว์
ใช่
สัตว์เดี๋ยวใครนะสัตว์มันเกิดอ่ะรอกูเกิดก่อนรอกูเกิดก่อน
ล้างแค้นให้ด้วยเหลว เหลวชื่นชือ
ถ้ากูเกิดนะเยเช่กูจะปล่อยให้เบอร์เซอร์เกอร์อยู่อย่างสบายใจ
กระจูหำเหล็ก จูหำเหล็กล้างแค้นให้ข้าด้วยไอ้จูหำเหล็ก
ขอรู้แล้วถ้ากูเกิดนะเขาดูว่าเบอร์เซอร์เกอร์สัตว์แม่งจะอยู่อย่างสบายตูด
ทำไมชื่อจังไรไงนะจูหำเหล็ก ชื่อเฮี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหฝาลอยลม
อะไรวะ
เอาเดี๋ยวดิ
เย็ดเข้
ถีบมันมาดิ ถีบมันมา
ไม่มีใครจะเวลกลางเลยใช่ไหมกูได้กลับไปเวลต่อ
อืม ลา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  ลำเพจเล่นไม่เป็นเด้อ เล่นไม่เป็นจริงๆแค่ทีมฝั่งนั้นมันนูบเองเล่นไม่เป็นเลย
ไม่ได้ถามเลย
ไม่ดี
บอกท่านผู้ชม
เอาเลยเพื่อนเพื่อนแล้ว
มา เฮ้ยเฮ้ยล็อกเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งเอาแล้วเนอะเอาแล้วเนอะเอาแล้วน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 ะ
เรียนตีด้วย
ไปละเจอกัน
โอเคมีคนเลี้ยงไว้ฟิล
เอาแล้วนะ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 สวัสดีครับเอานะเอานะเอาแล้วนะ
อ่านใครอ่ะเอ้ยใจเย็นเพื่อน
บัสเกอร์บัสเกอร์บัสเกอร์โอ้ยังมีเฮกไว้ยังมีเฮกยังมีเฮกยังมีเฮก
แม่งมาหมดเลยเอาดิ
กูดิ มานี่มึงกลับนี่ เอา ไม่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตูม
ฟิลตอนนั้นนะฟิลตอนนั้นปะ
เออ เออ มานี่มานี่เออเออเออ
ไม่รอดจ้าไอ้อ่านอย่าวิ่งอ่านอย่าวิ่งอ่ะตีอ่าน
โอ้ ดีนายดิดีนายดีนายเออ
โอ้ไม่ทัน
โอ้สะใจเพื่อน
เจ๊เค
จะได้คิวเหรอสัตว์ดีนายแม่ง
ไม่ต้อง ไม่ต้องคิวกู
ไม่ให้แดกแล้วไม่ได้แดกเลยครับบอกเลยด้วย
โอ้เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า This boy ชิดนะครับชิดเลย ชิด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 ในน้องชิดใน
ไม่หรอกคือถ้าเกิดเมื่อกี้มันอันตีอย่างเดียวแล้วมันไม่ใบอ่ะก็อันก็อันก็ตายไปแล้ว แต่มันเสือกมาใบด้วยไง
ใช่เราเลยมีโอกาสให้นายดีนายเราได้
อืม เหมือนกันเวลาที่แน็กเวลาวิ่งแน็กอันตี
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ จะบวกแล้วนะ
แน็กอันตีห้าหนึ่งจะดีนาย
จะบวกแล้วนะ มาแล้วนะ
แต่กูบอกลงเจอชิ้นแรกแม่งเลยเหี้ยหมันไส้
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
เจเค ยังเก้นยังโฉดเพื่อน
นี่แน่
ไม่เอาป้อมบ้างเหรอฟิลกูรู้สึกว่าลางจะไม่ดีถ้าเกิดไม่เอาป้อม
นี่แน่ เดี๋ยวผมมาป้อมบน
เพราะว่าบัตรเพราะว่าบัตรมันฟาร์มมันมันฟาร์มมันฟาร์มมากอ่ะเอาง่ายๆมันฟาร์มอ่ะ
นี่แน่
ตอนตอนที่กูไปแก๊งอ่ะบัตรมันฟาร์มเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
นี่แน่ นี่แน่
เออเรียกเอาป้อมอ่ะ
อะไรเดี๋ยวมาตบเดี๋ยวมาตบมันมันสะคงมาสแคสอะไรแถวนี้ ลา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 
พูดถึงสักแค
กูจะวิ่งมาแล้วกรึบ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 กำลังวิ่งไปเพื่อนเรา support ให้ เพื่อนเรากำลังวิ่งไป อ๋อนี่ไง
ออนอายออนวีอยู่ตายใช่ไหม
ไม่ไม่ top five top five top five
โอเคยังรอดอยู่ว่ะ
เฮ้ยบัว
โอ้
เดี๋ยวเราจะเป้าหมายไว้พุ่งชนเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เออเรียบร้อยเลยเพื่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ทันปะวะเอาดิเอาเลย
เอาแล้วนะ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 
เอาเลยอ่ะพุ่งเลยพุ่งเลยวิ่งเลยตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้เอาเลย
เอาแล้วนะ
บานเตอร์บานเตอร์ก็ได้มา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 
มันหายไปไหนวะ
นี่ไง
เอาแล้วนะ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  มาแล้ว
วิ่งโคตรเร็วเลยสัตว์
เอาแล้วนะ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 
โคตรกาก
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เฮ้ย เอาแล้วนะเอาแล้วนะ มันนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะมาเด้อมาดิมาดิไม่เอาเราเล่น
อย่างนี้สิถูกใจเดินมาคนเดียวใส่เสื้อสายเดี่ยวอย่างนี้สิถูกใจ
กลับแล้ว เป็นไงล่ะ
บันเตอร์รอดป่ะนะ
รอดบันเตอร์รอด
ไปไป
ออกอะไรดีเพื่อนเรามีอยู่สองพันกว่าบาท
ออกตะเกาะ
เออจอกกอกก็ได้บิงก็ได้ ออกเสื้อกันเวทก็ได้ออกก่อท้อนก็ได้
โอ้แม่ง
ออกจอกเกาะก่อนดีกว่า
ไอสัตว์นกเจ็ดเข้ แย่งกูเหรอ
โอ้ยมันเยอะจังวะ
เดินมาคนเดียว
หายไม่บอกว่ะ
เสื้อซ้ายเดียว
โคตรเยอะเลย
อย่างนี้สิถูกใจ
หายต้องบอกแล้วมั้งดิ
เอาเลยนะมาเลยนะจะบวกแล้วนะจะบวกแล้วนะกูรอเล่นฮะ
อัน หายต้องบอกมั้งดิอยู่บนกันตั้งเยอะแยะไม่ดูอ่ะ
โทษครับ เจ้าแล้วนะจะบวกแล้วนะ
เดียวมึงกลัวคุยอะไรกันละ
กูตุยหลังให้เอาไหม
ผมไม่ได้เห็นป้อมล่างหรอกแต่การแป๊บทรมานแม่ง
ไม่ลงแล้วไม่ลงความล่างแล้วไฟแตกแล้ว
นั่นน่ะ
ไฟแตกแล้ว
อืม อืม นั่นแหละแดมเอาไปแดก ไม่ อย่าเอาแลนด์มาร์คฉันไป
ไอ้กูวิ่งตีเร็วเว้ย
ไม่เนอะ กับ เอ้ยกลับมากลับมามานี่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  อู้อู้ เออตาย
เอาฟิลไม่เอา
เอาแล้วนะจะบวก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 แล้วนะ กระโดดมาตะไกลตูมเฉียบ
ไล่หนี
ไล่หนอนไล่หนอนไล่หนอนตบตบไปเลยตบเลยตบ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 เอาแล้วนะเอาบวกแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
กลับบ้านดีกว่าตัดบัตเตอร์มา
ฮู้วิ่ง วิ่ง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 ไป
วิ่งทำไม เอากลับบ้าน
วิ่ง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 อ้าววิ่งวิ่งเราเราจะดูด้วยกันดังเกสมาสเตอร์
ตาย
กูรอเล่น ตู้ดิเอาดิ มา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 มึงมานะนะบอกแล้วอย่ามาเก่งกับพี่ยงพี่ไม่ชอบนะยง พี่นี่อึ้งไปเลยยง ไปแล้วยงพี่ไปแล้วโจมตีป้อมมาสิยง ยงยงจะโจมตีป้อมมายงเนี่ยยงเอาดิยง
พี่นี่พี่นี่อึ้งดิยง
ยงไม่เอาอ่ะยงอ่ะทำไมยงต้องทำกับพี่อย่างนี้ด้วยยงพี่ไม่เข้าใจเลย
พี่นี่อึ้งเลยยง เอา ยงช่อง
พี่ไม่เข้าใจยงเลยอ่ะทำไมยงต้องทำกับพี่แบบนี้ด้วยฮะ ไม่อย่างเลย ไปละไปละไปละวิ่งวิ่งกระเดิบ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 
วินแม่งใส่ทุกสกิลจริง
เฮ้ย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 ไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งทุกวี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 
โอ้ไปอย่างงี้สัตว์
วิ่งทุกวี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 ไปแล้วนี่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 กูรอเล่นไปแล้วครับเพื่อน กลับกันดีกว่า ได้ดีนายเราดิเพื่อนดีนายไม่ทันแล้ว
บัวแบทแมนบัว
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
ไม่มีเบอร์เซิร์กไอ้สัตว์
ติดเล่นนะติดเล่นไปไหนนะติดเล่นไปไหน
แรงทำอะไรวะ
ดูไปเลย
นะครับดูนะจังหวะนี้ดังเกสมาสเตอร์จะ tag team กับดัมเปียเพื่อจะทำฉาก top fight กันนะครับ ดัมเอาไงดัมพุ่งไปแล้ว
พุ่งแล้วพุ่งแล้วตายเลยรู้สึก
ดังเกสมาสเตอร์ ดังเกสมาสเตอร์ดังเกสมาสเตอร์พุ่ง ทีบกลับไปทีบกลับไปแล้วไงเอาไงแดมจะตายแดมเรียบร้อยครับแดมรอดหรือเปล่า
ไม่รอแล้ว โคตรเอง
ดันเจนสมาเตอร์โอ้ย
ฟิวตายป่ะน่ะ
โอ
ฮือ้
ผ่านเอาดิฟิวติเรียบร้อยครับเอาฟิว
เออมานี่
เอ้า
คนละตัวเลยเพื่อน
คนละตัวเลยยัดเช่
เออ
ไปแล้ว
เหยหวย
เอากดกดผิด
เมื่อกี้ ยู อาร์ Legion แล้วอ่ะ
หวย
ถ้าไม่นี่ได้ยินแล้วเนี่ย
ตุยแม่ง อุ้ยเราจะอยู่ด้วยกันจนวันตายวัว
เอ้ย
เราจะอยู่ด้วยกัน
แม่แม่ผมเปิด
โอ้โหผมไม่ตลกเลยเพื่อน
มึงจะทำอะไรเพื่อนกูมึงถอยไป มึงถอยไปเออมึงถอยไปเอออย่ามาหืออย่ามาหือ
โคตรแรงเลยยัดเช่
อัพลงให้หน่อยดิ
ตังไม่มีจ้ะ
อัพดันนี่หว่าอัพดันนี่หว่า
เอออย่ามาหือนะครับอย่ามาหือ regeneration โอ้โห regeneration โอ้โห
เล่นรีเฟซ
ขอได้คำโอ้โหแม่เจ้า ขอได้ด้วย ไม่ป้อมกลาง
มาเดินตรงนี้ซื้อเลือดขวดเดียวสิถูกใจ
ปิ้ว
เดินมาซ้ายเฉียวเฉียวซื้อลวด
เออ
เลือดขวดเดียวอย่างนี้สิถูกใจ
อู้เยอะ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 แล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
พ่อมึงเอ๋ยสัส
ไม่ ไม่ ต้องรอด
โอ้มันโคเด็กไอ้สัตว์พ่อมึงตายเถอะ
อู้จ้ะ
เฮ้ย
เออชนแม่งเลย
ป้อมกลางไม่อยากป้อมกลาง
จัดให้ ทุบ ทุบ เฮ้ย เราไม่แน่ใจว่านายใช้พลาสติกทำป้อมหรือว่าทำอิฐทำป้อมเนี่ยมันแตกง่ายจังวะ ก็วอกจากเกาะมานี่หว่ามันไม่แตกง่ายได้ไงวะเนี่ย ไอ้หำเอ้ย ออกออกหัวเขียวดีเบิลวะหรือออกเกาะสะท้อนดี
ต่อท้อเนี่ย
เออเกาะสะท้อนดีกว่านะครับผมโอ้ณจุดนี้นะครับผม
ตัว damage เยอะบาร์เตอร์เงี้ยตีมาก็ตบท้ายครับ
นะครับผมตะจุดนี้ตะกระผมตะกระผม
เดอะแมสอยู่คนเดียวอย่างนี้สิถูกใจ
ปะ ปะไปเอาเดอะแมสกันเพื่อน เอาลากกลับมาให้
ฮะ
มานี่กลับมา
ตายแล้วสิบห้าทีแล้วเนี่ย
กลับมา กลับมา <laughs> นะครับท่านผู้ชมเฮฮาปาจิงโกะปิ้ว
ไม่นอนหรอก
เมากลางเลยรีบจบไปเลยดันกลางเลย
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เอาล่างก่อนเลยจะให้มันเละ
ปิ้ว ปิ้ว กระบองทูบนี่แน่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  โอ้เยส
ๆไปไปล่างไปไปไปล่างไปกลางก่อนไปไป
เอาเลยไปแล้วกำลังวิ่งกำลังวิ่งไปแล้ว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 วิ่ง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 กลับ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 
เออเออเออ
อันวิ่งช้าอ่ะผมกดทีเดียวผมถึงเลย
กลับกลับ
หมดเลยฟิว
กดเลยเร็วๆผมพุ่งมาแล้ว
เลย
กลับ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 
ออนไอออนมี่
น้องแบ็ค น้องแบ็ค อู้น้องแบ็ค <coughs> กระอักเลือดเลยครับ
โอ้โหไม่มีใครช่วยเลย
กระอักเลือดนะผมณจุดๆนี้
เอ้ามึงกดทำไมวะ พ่อมึงตายไม่น่ากดเลย
เอ๊ะใช่ครับ
กี้มีลิฟต์ไปแล้ว เมื่อกี้เก็บสี่ไปแล้วถ้าไม่กด
ขอยอมแพ้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย สงสัยทีมเรามูฟเมนต์ดีครับ ทีมเวิร์กที่ดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง
เซิร์ฟโหดบอกแล้ว
ใช่
สิบ
ไอ้เก้โหด
เซอร์เบนชิงตัน
ตายสาม
ก็บอยสัตว์กูด้วยสิบตายสองเอเก้
โหดเกินไป
ตายสาม
ผมสิบตายห้า
ไอ้เก้สิบตายสองทำไม
ผมนี่สิบตายห้า
เออกูตายสองอ่ะทำไม
กูตายห้าคิดดู กูตัวเปิดอะอุ้ย เส้นกระตุก กับแก๊ป
กูก็ตัวเปิดนะแต่กูไม่เคยเปิดเลยเพราะเปิดไปก็ไม่ได้ทำอะไร
หมา นี่พวกคุณรอเลย เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปเปิดให้
ไอสัตว์กูขอมานาก่อนได้ไหม
กรับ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 นะผม กระดึบกระดึบกระดึบเอาคอน
คอนเลย
คอน อะไรวะ มึงมานี่ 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 มึงจะไปไหน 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 นี่มานี่ มานี่ มานี่เลยค่ะ มานี่เลยค่ะ มานี่เลยค่ะ
อยากออกสตาร์ท
มานี่เลยค่ะ
บัวขอบัวขอ
อื้อหือคืนนี้ล่าเป็นหน้ากองนะครับ
มีใครรอด
ไม่ ข้าจะไม่หยุดให้เจ้าออกไป เจ้าต้องอยู่กับข้า
เอาดิเอาดิ
เร็ว เร็ว วิ่ง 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 เอามาอยู่นู่น เอาวิ่ง วิ่ง วิ่งทีบ ทีบ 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 ทีบ
ของกู
เราจะทำอะไรฮาๆให้ดู เราจะเข้าไปในนี้อย่างความต้องการ เป็นการปิดคลิป วิ่ง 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 กูกูไปละ เอื้อ ตาย มาแล้วครับ